ไปทั่วประเทศไทยเลยหลวงหนุ่ย
แล้วไม่ทำงานเหรอ ไม่ทำงานเหรอ
นั่นน่ะสิ
เออ
ต้องถามเจ้าตัวละ
ครับ
ใครเป็น
สวัสดีครับ ผมชื่อนิวนะครับ ชื่อจริงชื่อ
ดีนะ
วีรักครับ
เป็นอะไรเป็นใคร
เป็นเด็กฝึกงานครับ นี่รับงานแทนพี่หนุ่ยไดโน
อ๋อดูไดโน
ครับผม
ฝากมาเลย
ฝากมาแทนครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนมวยด้วยครับ
โอเค นี่คือน้องฝึกงานนะ อีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาทำงานในกองบกมวยสยามครับ วันนี้ขาดหนุ่ยไปก็เลยได้นิวมาแทนน้องหนูเหมือนกัน
ครับ
แต่ต้องบอกว่านิวเนี่ยมาถึงก็ได้ทำงานเลย เพราะว่านิวไปเช็คฟิตที่ค่ายอะไรมา
ค่ายThorpran49โอเค ไปดู ก้องเกียรติกับก้องภพครับผม
ที่ศรีราชาเลยนะ
ใช่ครับ
มาถึงก็ออกต่างจังหวัดเลย แล้วพวกเราไปไหนมาบิ๊ก
พวกเราก็ไปที่ใกล้ๆโรงพิมพ์นะ ย่านเหม่งจ๋ายครับไปดู
เราใช้น้องมันไปไกลๆเราอยู่ใกล้ๆพอ
ครับ ก็ไปดูขุนเข่าเรือดำน้ำครับ
ครับ
ดาวอังคารปอบริรักษ์ครับ เที่ยวนี้ฟิตซ้อมจะเป็นยังไงครับแฟนมวยต้องรอติดตาม
ต้องถ้าเกิดฟิตซ้อมแล้วต้องมาถามบางตี
เพราะว่านี่ต้องบอกว่าเป็น ผู้อยู่เบื้องหลังเลยนะดาวอังคารเป็นไงบางติ๊บ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูสภาพร่างกายเลยครับของทางด้านค่าย Thorpran49ก่อนมี2รายคือก้องภพกับ ก้องเกียรติแล้วก็ปิดท้ายกันที่ดาวอังคารที่ค่ายเกียรติเพชรพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เจ้าเขียนด้วยอ่ะ
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ดูเมื่อกี้ดู
ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยา
ตีเอาตีทำไมอ่ะ ตีคนทำไมให้ยกให้ตีคน
ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีเลยมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีเลยมาอยู่เมืองไทย
ไอ้จี้ เออเออไอ้จี้เป็นพี่ตามเออเออเออ เฮ้ยพี่โยก
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ครับสวัสดีครับตอนนี้ทีมงานเชื่อของเราบุกถึงค่ายThorpran49ครับเป็นครั้งที่2แล้วหลังจากที่เคยมาแล้วประมาณเดือน หนึ่งแล้ว ครั้งนี้ครับเป็นอีก 2 นักชกเหมือนเดิมทั้งก้องภพแล้วก็ก้องเกียรติครับมีคิวต่อยทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความพร้อมของก้องภพกันก่อนเลยครับสวัสดีครับก้องภพสวัสดีแฟนรายการหน่อย
สวัสดีครับ
อ่ะสอบถามสภาพ
ที่เป็น
ร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง
พี่ปั๊ม
ร่างกายตอนนี้ก็100%แล้วครับ
100%ซ้อมมากี่วันแล้วครับ
ซ้อมมาก็3 อาทิตย์แล้วครับ
3 อาทิตย์หลังจากที่ครั้งที่แล้วนี่สอกกลับเนาะ
เฮ้ย ผู้ชมเขาเจ้า
แล้วก็ซ้อมต่อเลยไหม
ซ้อมต่อเลยครับ
ซ้อมต่อเลย
ครับ
แสดงว่าแหมร่างกายดีแล้วนะตอนนี้
ยายจ๋ายาย
ครับ
เจอกับวีรพลเล็กเอ็กซิลิคอนยิมเคยเห็นคู่ชกไหมเคยเห็นฟอร์มไหม
เคยครับเคยครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
สไตล์มวยเข่า
มวยเข่าแล้วกลัวเข่าหรือเปล่า
นี่
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวนะ
เมื่อก่อนผมก็เป็นมวยเข่าด้วยแหละ
นี่แต่ก่อนเป็นมวยเข่านะวีรพลเล็กฟังไว้ตอนนี้เป็นมวยอะไรแล้วนะ
ไม่ไหวเลย
ต่อยตามเกมครับไปเรื่อย
อ๋อได้ทุกอย่างได้ทั้งรุกและรับว่างั้น
มันอีกแล้ว
ๆครับ
ไฟนี้ลองเทิดมีอัดฉีดไหม
มีครับ
โอ้ถ้าชนะเข้าชิงเลยนะ
ครับ
มวยรอบนี้เงินรางวัลเยอะเหมือนกัน
ครับผม
อ่ะฝากไปถึงแฟนมวยทางบ้านรู้สึกเราเป็นมวยเหนือเนาะ
มวยเพชรบุรีครับ
เพชรบุรีฝากไปถึงชาวเพชรบุรีหน่อยเป็นกำลังใจให้เราหน่อย
ขอให้ชาวเพชรบุรีทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
ครับ
ผมจะทำเต็มที่ครับ
ไม่ผิดหวัง
เฮ้ย
จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
แล้วฝากขู่วีรพลเล็กด้วยนั่งอยู่หน้าจอทีวี
เฮ้ย
ถ้านายแน่ก็มาลองกันสักตั้ง
โอ้ย
มาลองกันสักตั้งครับวีรพลเล็กอ้าวแล้วคนต่อไปเลยก้องเกียรติ Thorpran49ครับ สวัสดีรายการ
เฮ้ย ไอพี่ปั๊ม
เจอกับลุงเพชรเพชรเจริญคู่ปรับเก่า
ครับผม
เสือชนเสือตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้างล่ะ
พี่ปั๊มขา
เต็มที่ครับผม
เต็มที่ซ้อมมา
เดียวเลยเหมือนพี่ปั๊ม
3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์กำลังดีเลยนะ
พี่ปั๊มขาวอ่ะ
ไฟที่แล้วนี่รู้สึกว่าวงในเรากินเลยนะแต่ว่าผมไปปลายนี่ไปโดนหมัด กลัวหมัด
ไม่
ไม่กลัวนะครั้งนี้กับครั้งที่แล้วครั้งไหนซ้อมดีกว่า
ก็พอๆกันนะครับผม
พอๆกันนะ
ครับ
อ่ะ ตอนนี้ลองเทิดไม่อยู่ละ
ไม่อยู่อยู่ปราจีนครับ
อ๋อแต่ว่าวันชกไปเชียร์แน่นอน
แน่นอนครับ
ฝากไปถึงเป็นคนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่อู้เหนือหน่อยขอกำลังใจ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือขอ
หรือต้องว่าป๊าป๊าจะเรียนเนี่ย
เป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เขาบอก
ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนสำหรับก้องเกียรติ Thorpran49เดี๋ยวเราสัมภาษณ์นักมวยแล้วไม่พอเดี๋ยวต้องเอาความ คำยืนยันของเทรนเนอร์ที่ตะหลิวทอง
ครับ
จันยา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดถึงนักมวยลูกศิษย์ทั้งสองหน่อยเริ่มจากก้องภพก่อน
เดี๋ยวอยู่ทอง
สำหรับก้องภพนี่ตั้งแต่ต่อยชนะครั้งที่แล้วมาก็หยุดพักแค่วันสองวันซ้อมต่อเลย
ครับ
ร่างกายตอนนี้มั่นใจ เปี้ยแน่นอน
เยอะแน่นอน
ครับ
ผู้ชกเป็นไง
มันมี ผู้ชมผมดูแล้วน่ากลัวจะเป็นแต่มือเข่าอย่างเดียวอาวุธไม่มีเรื่องครับ
อย่างเดียว
หากว่าเขามาแบบซีตัวที่ตัวจะเจอลูกทีเด็ดอีกก็ได้นะครับก็
นี่มีทีเด็ด
ว่าครับครับ
ครับผมเอ้าพูดถึงก้องเกียรติหน่อย
แต่สำหรับก้องเกียรตินี่เหมือนกันเช่นเดียวกับไอ้ก้องภพ ที่ว่าต่อยมาครั้งก่อนนั้น
ครับ
อ่อนแรงปานิดนึง
ครั้งนี้แก้
เพราะว่าอ่อนครับ
ลูกแรงไป
สำหรับลุงเพชรเนี่ยดูแล้วครับเน้นหมัดเป็นพิเศษ
ครับ
แต่เรามีลูกแก้อยู่แล้ว แก้แล้วมีโต้ตอบด้วย
ครับ
คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาคนจะเข้ามีรอบเดิมคือมาแก้มือจะกลายเป็นแก้ผ้าก็ได้นะครับ
นี่แก้ผ้าพี่ตะหลิวทองบอกว่าน่าจะเป็นหนังม้วนเก่านะสำหรับก้องเกียรติส่วนก้องภพนี่ก็ไม่น่ามีปัญหาเข้าชิงแน่นอน นี่ก็เป็นการยืนยันของทั้งนักมวยแล้วก็เทรนเนอร์ครับวันเสาร์นี้ไปเชียร์ก้องภพวันอาทิตย์ไปเชียร์ก้องเกียรติครับก็ติดตามให้กำลังใจค่ายมวยThorpran49ครับตอนนี้กำลังมาแรงเลยสำหรับ วันนี้เราทั้ง
มาอีกแล้ว
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
งานเข้าฝรั่งละเสียพาสปอร์ตที่ไม่เฮ้ยมันหายไปไหนผลิตไทยแล้วเขาว่าใจดีตามคืนให้ทีได้ไหมไม่เกินนะ3 วัน 7 วันพาสปอร์ตไปไหน
เนี่ย มาแล้ว
เอาบางอย่างชื่อหน่วยนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้าย